สวัสดีค่ะ วันนี้ ก็มาพบกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมารีวิวของที่ไปร้านชวามานะ เดี๋ยวไปดูของแถมกันก่อนนะคะ ที่ตั้งกล้องมันไม่ดีนะ โอเคแบบนี้นะ ของแถมมันแรกนะคะจะเป็น นี่ <laughs> จะเป็นปัมปัมปูรินนะคะ อันต่อไปนะคะ ได้แก่ ดูกันเลย เราใส่ในนี้นะ เค้กของอีริกนะคะสโลมาก ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราต้องขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ หรือฝากเราซื้อได้นะคะที่หยก Squishy Shop นะคะไลน์ก็คือมีไลน์นะคะ ชื่อว่าน้องหยกเบอร์ 0827882998 นะคะ channel ใหม่นะคะ Love Toy 87654321เค้กนะคะ ก็เดี๋ยวไปเริ่ม